ไซส์นะไอ้บอส คือหมายนี้ต้องเบามาก เดินเบา ตีเบา แล้วก็ต้องก้มด้วยนะครับถึงจะได้ตัวมัน เนี่ยวิ่งแล้วนะวิ่งแล้วนะ ต้องวัดแล้วมันให้ตัวนะเนี่ย ใหญ่ โอ้โห ใหญ่มาก อ่ะวันแรกของเขื่อนบางลางปีนี้นะครับนี่เราจะเริ่มด้วยกบยาง maximus นะครับขนาด สามจุดห้า เซนแปดกรัมนะครับกับคันมาเซียบีทแปดสิบเจ็ดนะครับโอ้วันนี้โชคร้ายอ่ะอากาศดีแต่ดันดันมีลมนะครับนี่หมายที่เราเราเล็งๆไว้เป็นคลื่นหมดเลยเดี๋ยวต้องแอบตีในหุบนะครับไปดูว่าได้ตัวหรือเปล่าวันนี้นะครับ แหมไซส์นะไอ้มอส ไอ้มอส มึงดูไซส์มึงดูไซส์มึงดูไซส์โล
ปล่อยเยอะไอ้ตรงมันอยู่ตรงไม้เยอะมันกอไม้มันแห้งครับมันเบา
วัวหลุดจังตัวนี้มันนั่น ใส่อยู่อ่ะตัวนี้ใหญ่เว้ย
เจ็ดโล
ตัวนี้สวยขึ้นมาหน่อย อ่ะ อ๋อ ไม่ไม่ป๊อกเว้ย ไม่ป๊อกเว้ยไม่ป๊อกเว้ย อืมนี่ ประเดิมเช้าวันนี้นะครับกับกบยางแม็กซิมัสสีเลมอนนะครับ ไอ้น้องมอสบอกว่ามันชอบสีดำแต่ผมอยากตีสีนี้นะครับโอ้ ไตเรือไตเรือบอกชอบสีดำนะครับกัดไปหลายทีแล้วแต่ไซส์ป๊อกมันเยอะนะครับต้องฝ่าป๊อกไปได้อ่ะตัวนี้สวย อ่ะถ่ายรูปแล้วไปต่อ โอ้โหเล็กจัด เนี่ย เราต้องฝ่าดงปลาป๊อกไปให้ได้ <laughs> ปลาป๊อกมันเยอะเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้โซนนี้จะเป็นน้ำตื้นนะ แล้วมันไล่ลูกปลาเล็กๆ
เลมอนแบบ
แม่งดูเวลากัดของเราดูกัดของเรา ตัวกระจอก กัดคอยมอสตัวอย่างใหญ่ อืมอมด้วยตัวนี้ กิปเปอร์จะได้ไม่ข่าวมืออึ้งดู กัดของเราตัวกระจอกเดียว โอเค
เออเชื่อแล้ว
อืม ปลานิล อย่าออกมาข้างนอกนะมึงออกมาข้างนอกมึงโดนแน่ โอ้ตัวนี้สวยเว้ย ตึงเว้ยสู้นึกถึงฮาลาเลย ปลาช่อนสู้เบ็ดแบบนี้ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่ของไอ้มอนนะ โอ้โหยกหลุดไหมวะ โอ้ยกลัว นี่ กลัวหลุดจะตายโอ้โหโคตรอ้วนเลยอ่ะ โคตรอ้วนเลยอ่ะตัวเนี้ย โอ้โหติดเงี้ยงเดียวด้วย ติดเงี้ยงเดียวด้วย อย่างอ้วนเลยอ่ะ ตัวใหญ่เลยโลกว่าด้วยดู สั้นป้อมนะครับตัวใหญ่นี่กัดกบยาง maximus นะครับขนาด สามจุดห้า เซน แปดกรัมนะครับตัวอ้วนเลยอย่างอ้วนเลยอ่ะคันมาเซียบีทสายแบ็กกิตนะครับ พี สอง โอเค เดี๋ยวเรามาถ่ายรูป นั่น มันกินไกลๆวันนี้ เนี่ยวิ่งมาหน้าวิ่งมาหน้าวิ่งมาหน้า เบรกก่อนเบรกก่อนข้างหน้ามีตัวอีก อ่ามันอยู่ข้างแพมันอยู่ข้างแพ อยู่น้ำตื้นมาก อืมอมไปเลยอมมิดไปเลยนี่ นี่ นะครับกับเจ้า maximus สีเลมอน ไอ้ไตเรือมันบอกว่าสีดำกินดีสีนี้ก็กินนะครับโอเค กลืนไปเลยตัวนี้ นะครับ นี่กับเจ้ากบยาง maximus นะครับคันมาเซียบีทแล้วก็สายมาเซียแบ็กิต พี สอง นะครับสายหน้ารีโว โอเค ตรงวัดแรงนี่ตัวสวย มันอยู่ปนกับปลานิลเลยวะ
ปลานิล
มันอยู่ปน มันอยู่ปนกับปลานิลเลยวะ อ่า มันอยู่ปนกับปลานิลเลยนะตอนแรกนึกว่าปลานิลพอตีเข้าฝูงไป ปลานิลตกใจอ่ะ แต่ว่ามันออกมากัดมันอยู่ปนกันนี่กบยาง maximus สีเลมอนนะครับ ปลาช่อนไซส์สวยๆนะครับ เที่ยวนี้มามาเที่ยวนี้รู้สึกว่าปลาไซส์ดีขึ้นนะครับ หลังจากที่มาสองปีที่แล้วอ่ะมันค่อนข้างเล็กนะครับมันอยู่น้ำตื้นแล้วปลามันเล็ก แต่วันนี้โดนเริ่มโดนปลาไซส์สวยแล้วนะครับกบยาง maximus สีเลมอนนะครับ สามจุดห้า เซนแปดกรัมนี่ หางขาด โอเค ต้องวัดแรงๆอ่ะน้ำมันตื้นอ่ะหลุดพอดีเลยเอาลงไปในเรืออ่าโอเค นี่กบยาง maximus ปลดเองได้ <laughs> โอ้โหปลาช่อนตัวใหญ่ด้วย
อะไรเนาะมันใหญ่อยู่เนี่ย อุ้ยตัว
ตัวใหญ่ด้วย มีหลายตัวด้วย โอ้โห ตัวใหญ่มาก
อุ้ยอ้วนนะนะ
โอ้โหตัวนี้ ใหญ่มาก
มันอยู่ในฝูงปลานิลอ่ะ
มันฝูงปลามันดู
อ้วนน่ะ
โคตรอ้วนเลย โคตรอ้วนเลย มอสอย่ารีบมอสดูอมเข้าไปมิดเลย ครับกบยาง maximus สีเขียว เลมอนนะครับตัวนี้ใหญ่มากต้องถ่ายรูปสักหน่อย นะครับนึกว่าหลุดไปแล้วกระโดดเมื่อกี้ อ่ะมาเดี๋ยวเรามาถ่ายรูป น่ากลัวเลยไหมนี่ ตัวใหญ่ไม่นอนอยู่นะขอบ มันไล่มันขึ้นต้นลูกปลาอย่างเดียว โอ้สั่นอย่างกับกระดี่ไวเบชั่นเนี่ย สั่นเหมือนกระดี่เลย มาอีกตัวครับกับกบยาง maximus โอ้ย ติดไปปากลงไป ปึ๊บอ่ารู้หน้าที่มีวินัยใฝ่คุณธรรมนำชาติพัฒนา ถ่ายเห็นไหมไม่รู้ มันมีตัวนะเนี่ย ใหญ่ตัว ตามมาด้วย โอ้ต้องนั่งอ่ะมันกัดทีนึงแล้วอ่ะ แล้วน้ำมันตื้นนะครับน้ำระดับหน้าแข้งเลยต้องนั่งอย่าให้มันเห็นเรานั้นมันระแวงปลาหลายตัวแต่ว่าไม่ค่อยกัด ระแวงมากไตเรือเราพามามาตีทุกวันนะครับโอ้กับปลาช่อน นี่ปกติไซส์ประมาณสามขีดนะแต่มันอ้วนดู ดู อ้วนมากพุงโยเลยนะครับกลายเป็นครึ่งโลได้ นะครับกบยาง maximus สามจุดห้าเซนแปดกรัมนะครับกับคันมาเซียบีส แปดสิบเจ็ดนะครับโอเค โอ้ โห อือหือ คือหมายนี้ต้องเบามาก เดินเบา ตีเบา แล้วก็ต้องก้มด้วยนะครับถึงจะได้ตัวมัน น้ำตื้นมันระแวงมากแต่มันอยู่กันจริงๆเลยที่นี่บางลาง กินน้ำตื้นอย่างเดียวเลยนะครับที่ ที่ตามหุบตามอะไรเวลาตีเวลาได้ตัวครับได้ที่ขอบอย่างเดียวเลยตื้นๆอย่างเดียวเลยพอออกมาหน่อยสักสองเม็ดเนี่ยไม่กินแล้วเม็ดเดียวระยะเม็ดเดียวไม่เกินหนึ่งเม็ดกิน ขอบขอบแต่ว่าตรงนี้มันน้ำตื้นมันเลยอยู่กันเยอะแล้วก็มันกินนะ นี่ กบยาง maximus สีเลมอนนะครับ กับปลาช่อนบางลาง ใส่ดำเบ็ด ใส่ ใส่ดำเบ็ดนี่เอง อ่าหลุด โอ้ ตัวเล็กจัดดูเดี๋ยวตัวนี้เราปล่อยไปนะครับนี่ โอ้เขียวลูกตารอดไหมวะเนี่ยเอาไป วัดดวงอ่ะมีโดดซ้ำอีกที
อยากขึ้นกลับ
<laughs> อ่ะนี่นะครับสำหรับบางลางของปีนี้วันแรกนะครับก็ เรียบร้อยนะครับหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะไปปั่นกระสูบนอนลังกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกบยาง maximus อ่ามีสีสีนะครับตัวนี้ที่ใช้วันนี้เป็นสีเลมอนนะครับเอา เดี๋ยวมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง อี พี สองนะครับโอเค